นี่ใกล้วันวิสาขะแล้ว ที่เราเลิกถึงการประสูติการตรัสรู้การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แต่มันมีความหมายในชีวิตของเราด้วย ก็หมายความหมายมาจากว่าพระพุทธเจ้าตอนคืนที่ตรัสรู้นั้น ได้ค้นพบ ความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลง และค้นพบด้วยพระองค์เองไม่ต้องอาศัยผู้วิเศษวิโสจากที่ไหนมานะครับพระองค์ก็บอกไว้ ว่าคุณธรรมที่สร้างขึ้นในจิตใจของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ทุกเรา ก็มีอยู่แล้วบ้าง แต่ท่านเพียงแต่ว่าเอาของที่มีอยู่บ้างแล้วให้มันเต็มที่ มีสติมีปัญญา มีสมาธิ ไปเอาสายศรัทธาเป็นพื้น จึงเรียกว่าเป็นพละหรือเป็นกำลัง แต่คนเราไม่มีศรัทธาใน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็ไม่เห็นว่าการกระทำของเราไม่สำคัญ เราทำอะไรมันก็สุขอยู่ทุกข์อยู่ทำไม่ทำก็สุขอยู่ทุกข์อยู่มันก็ไม่เห็นว่าไม่ขึ้นกับการกระทำของเราเราก็แย่ พอมีอะไรที่จะ ให้มันถึงความสุขได้ก็การกระทำของเรานี่แหละ ปัญญาก็เริ่มด้วยมีศรัทธาว่าการกระทำของเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ บ่งไว้ว่าเราจะได้ความสุขได้ความทุกข์ หลังจากนั้นก็พยายามพิจารณาว่าทำยังไงหนอเราจะได้ความสุขกาลนานให้จะได้พ้นจากทุกข์กาลนาน เพราะฉะนั้นเห็นว่าศรัทธานี่มันเป็นกำลังของ พละอีก ทั้งหมด ทั้งวิริยะสติสมาธิปัญญา ก็มีพื้นฐานบนศรัทธานี่แหละ ก็ถ้าว่าเราเชื่อมีทางออกก็ต้อง พบจนได้เรามีอย่างน้อยมีโอกาสที่จะพบ แต่ถ้าไม่เชื่อว่ามีทางออกไม่มีโอกาส ไม่กระตือรือร้นไม่พยายาม เพียงแต่ปล่อยให้มันเป็นเองไอ้สิ่งที่เป็นเองมันซึ่งมันไม่ใช่ไหลที่สูงนะมันไหลลงไปที่ต่ำ เพราะฉะนั้นปลุกศรัทธาให้มากที่สุด ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน พูดอะไรทำอะไรคิดอะไร ก็เห็นว่ามันสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นทำให้มันดี ถ้าคิดได้แค่นี้ตลอดเวลาเป็นผู้มีสติ สมาธิก็ย่อมเกิดง่ายมันมีใจมันมีสมาธิก็เห็นลึกเข้าไปในตัวของเรา ว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวแบบไหนเป็นจะสร้างความสุขเคลื่อนไหวแบบไหนจะสร้างความทุกข์เราจะได้แยกออกให้มันละเอียด โดยอาศัยศรัทธานี่มันพื้น ที่มั่นคงถ้าพื้นก็มั่นคงดีจะสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นไม่เป็นไรไม่ล้ม ถ้าพื้นไม่มั่นคงแค่ชั้นสองชั้นมันจะล้มแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามปลุกศรัทธาทุกวันทุกวันทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันวิสาขะทุกวัน เพราะไหนเราทำการกระทำทุกวันทุกวันเรียกว่าสร้างกรรมทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตลอด ไม่มีวันยกเว้น ไม่มีวันหยุด เรียกว่าทำการปฏิบัติของเราเป็นอากาลิโกเราจะได้พบของที่อากาลิโกด้วย